มีรายงานว่า เป๊ป กวาร์ดิโอลาเทรนเนอร์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังพิจารณาคว้าโยชัว คิมมิชกองกลางของบาเยิร์นมิวนิกเพื่อมาแทนที่อิลคาย กุนโดกัน ด้วยการที่กุนโดกันซึ่งจะหมดสัญญาเมื่อจบฤดูกาลมีส่อแววย้ายทีม คิมมิชจึงอาจเป็นตัวเลือกที่กวาร์ดิโอลาดึงมาร่วมถิ่นเอติฮัดสเตเดียม ตามรายงานของเดอะซัน บาเยิร์นแจ้งกับแมนซิตี้ว่า พวกเขาไม่ต้องการจ่าย หกสิบ ล้านปอนด์สำหรับค่าตัวของคันเซโล และอาจใช้คิมมิชเป็นดีลสลับขั้ว แต่ทั้งนี้ โทมัส ทูเคิลเฮดโค้ชของบาเยิร์นมิวนิกเพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์ว่า เขาอยากให้รั้งให้เจาะคันเซโล กองหลังที่ถูกยืมตัวมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่กับทีมต่อไป และพร้อมจะเจรจากับทุกฝ่ายหลังจบฤดูกาลนี้ บาเยิร์นอยู่ในสถานะการเจรจาที่แข็งแกร่ง เนื่องจากคิมมิชยังเหลือสัญญาอีกสองปีและน่าจะมีค่าตัวที่มากกว่าของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ที่เป็นสถิติการขายของสโมสร ซึ่งย้ายไปบาร์เซโลนา สี่สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว บาร์เซโลนาเองก็ให้ความสนใจในตัวคิมมิชเช่นกัน โดยที่โจนลาปอร์ต้าประธานสโมสรเชื่อว่า ดาวเตะชาวเยอรมันเป็นตัวเลือกที่มีราคาถูกกว่า มาตินซูบิเมนดี้ของเรอัลโซซิดา แฟนๆแมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ